สวัสดีครับ
เมียกันดิใครสายันดิ
สวัสดีครับพ่อน้องอุ้งอิงครับ
กับผมนะครับผมว่าพ่อผมเป็นคนจังไร
เอาศิลปินคนนั้นมาแต่ใส่เนี่ย
ขอบคุณลุงสายันตัวลูกมื้อนี้คันบ่ได้ลุงสายันนี่บ่ได้ร้องเพลงได้มื้อนี้
นี่ครับน้องอุ้งอิงครับเอ้ยกำลังถ่ายรูปดาราถ่ายรูปร่วมกันครับ
ใส่กับพี่สายันหน่อย
ให้ทาเราไหมลูกทาเราไหม
ปวดสมอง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 
ที่เรามือนี่
มี
เป็นฮีโร่มือเป็นไม่สิ้น
ไม่เกณฑ์มือไหนจ้ะ
ไม่เกณฑ์มือใครนะ
นะครับโอ้ยช่องยูทูบ
ฝากฝังนะครับฝาก
ครับน้องอุ้งอิงครับเดี๋ยวจะลงในช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ก็แล้วกันครับ ครับช่อง
แสดงว่าพี่ปันปันก็จะขึ้นตรงกลาง
นี่ครับ นี่ครับแล้วจะลง YouTube ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แล้วถ่ายคลิปนะครับน้องอุ้งอิงกำลังจะขึ้นเวที โอ้ยสาวน้อยมหัศจรรย์ครับ
ว่าพ่ออีไปบ้านไปเบิ่งรถคันที่พังคือจังได๋ครับบ่อยากเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งเหตุการณ์ก่อน ลาก่อน
ไอ้กระตุนบัด เสียงนนท์คือจกถุงสัน นี่ครับไอ้นนท์
ไปสู้ๆพ่อไปดูรถก่อน ไปดูรถคันนั้น
นะครับน้องอุ้งอิง
เนียนไปรีเด้มื้อนี้
ดูทางเข้ามา นี่ครับ
ไอ้สันหูดู
เอ้าคือมีเสียงคือมีเสียง คือมีเสียงคือมีเสียงสั้นไหมลูกยิงสั้นไหม
คู่มอดิ้ง
อุ้ย ครับ โอ้ครับโอ้เหลี่ยมหยาบๆเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับโอ้แฟนคลับในหน้าฟ้าคางครับ โอ้ครับสาวน้อยมหัศจรรย์ครับ นี่ครับจะขึ้นเวทีแล้ว น้องจะขึ้นเวทีแล้วครับนี่ครับ ครับเพิ่งครับ สาวเมืองหอมหัวใหญ่ครับศรีสะเกษ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งถึงเวทีเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันครับพี่น้อง นี่ครับจบแบบนี้ครับ ครับบอสโจครับ แอน ไม่ โอ้ บอส สัมยา นี่ครับ 1 วัน 1 ล้านวิวครับ
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับ
ครับ ไปแล้วไปแล้วต้นหาดไปแล้ว ครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนมองไม่ได้ครับเพลงหนึ่งมาแรงในช่วงนี้ครับ ไปนะครับ
ยืนเมา
มือเจ้าผูกแขนป้อนคำ
ไปทางไหนเนาะ
ได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง
อาต้น
เขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา
ครับพี่น้อง
อายได้ยืน
ใช่ล่ะ
เบิ่งเขา กอดนาง ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับพอคู่กับไอเพชรสารันครับหนึ่งมาแรง ยืนนึกแม่นเขายืนเป้าไม่ได้ครับ
ครับลงมา
หัวใจเสียหลัก ลวงสักสมุน ครับ แค่ทำจนเมาพอ จึงเจ้ามาขอว่าเลิกไปซา พลา บุญบ่
บีมแท่งตาครับ
เป็น เจ็บปานว่าถือฟ้า ลงเกินข้ามเศร้า อาจจนทำ น้ำตา ไหลหาใจมัน ปวดเจ้าเจ้า โต ว่าอายแพ้เขาคนใหม่ของเจ้าผู้เขามา เล่น ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซอง ของใจ ที่มันเสียสูญมาบนนั้นเขาเมื่อเขาเฮือน ยืนแม่เขา ยืนเอากระทบแม่นเอา มือเจ้าผูกแขนป้อนคำได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ในบุญน้ำกันหลายๆครับ ขอเสียงคนสิรวยเลยครับ ฝากไว้นะครับผู้ใดไม่ได้ฟังครับ ขอไปฟังในยูทูบเลยนะครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาไม่ได้ครับ แม่นเขา ยืนเอา กระทงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนป้อนคำได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ตกเขาเอิ้นควันอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขาอายได้ยืนมองเบิ่งเขากอดนางยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนมอง เบิ่งเขา กอดนาง